ถ้าไม่มีโค้ชที่ดีได้นักกีฬาจะเก่งไม่ได้
สถิติผมดีกว่าเวลาผมเข้าก่อนทำไมผมถึงไม่ได้คัดเลือกอ่ะ
จะลงทุนสร้างใครสักคนต้องเอาคนที่ใช่มาสร้าง บิวควรจะไปสู่ระดับโลกเราก็ยืนยันว่าไปถึงแน่ คนนี้คืออนาคตของกีฬาโลกเราเชื่อว่านักกีฬาไทยมีศักยภาพไปถึงตรงนั้นได้ไปถึงจุดนั้นได้ และท่านพร้อมไปกับเราหรือเปล่า
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มทาง YouTube Thairath Online แล้วก็ Facebook Thairath Sport ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันในช่องทางของ Facebook นะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทางของ YouTube ด้วย ก็ผมมีโอกาสพูดคุยกับบุคคล ในหลายวงการมาแล้วนะครับทั้งแวดวงของกีฬาหรือว่าธุรกิจอะไรเราก็ทำหมดแล้วแต่เอาจริงๆเนี่ยวงการกีฬาที่เป็นกรีฑากีฬาที่ถูกมองข้ามมาตลอดนะทั้งที่จริงๆแล้วทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดคุยกับเจ้ามิ้วจิรพงษ์มีนาพระอดีตลมกรดหนุ่มทีมชาติไทยถึงประสบการณ์ในการเป็นนักวิ่งในนามทีมชาติมาแล้วแล้วก็บุคคลที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของจริงเป็นผู้บริหารที่อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนวงการกรีฑาในบ้านเรามายาวนานมากนะครับก็เฉพาะเป็นนักกีฬาเนี่ยก็นานแล้วอยู่กับวงการกรีฑาในฐานะโค้ชผู้บริหารนี่ก็รวมๆแล้วนี่โอ้40 กว่าปีต้องมีนะครับนั่นก็คือพลตำรวจตรีสุรพงษ์ อาริยะมงคลหรือที่เรารู้จักกันในนามของพี่แฝดใหญ่อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยครับเรื่องราวที่จะพูดคุยกันนะครับเป็นแนวทางในการผลักดันให้วงการกรีฑาในบ้านเราเนี่ยกลับไปอยู่ระดับหัวแถวของเอเชียและก็จะต้องเป็นเจ้าเอเชียและไปสู้กับนักกีฬาระดับโลกด้วยนะครับ4คูณ100 เมตรคือภาพจำที่พวกเราเชียร์นักกีฬาไทยทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงแต่เอาจริงๆนะครับหลังจากนี้มันจะไม่ได้มีแค่นั้นครับนักกีฬาเดี่ยวของเรา เก่งขึ้นแล้วครับล่าสุดปรากฏการณ์ของเจ้าบิวภูริพลบุญสอนครับลมกรดหนุ่มในวัยเพียงแค่16 ปีเนี่ยนะครับสร้างผลงานยอดเยี่ยมในรอบปีนี้นะครับด้วยการทำลายสถิติประเทศไทยลงอย่างราบคาบแล้วก็ถือว่าเป็นนักวิ่งหัวแถวระดับโลกนะครับถ้าพูดถึงนักกีฬาในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีเนี่ยสถิติของบิวเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์1ครับแล้วก็จะเป็นคนแรกแน่นอนที่วิ่งในระยะ100 เมตรด้วยเวลาต่ำกว่า10 วินาทีคนแรกในบ้านเราไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับพี่แฝดใหญ่พลตำรวจตรีสุรพงษ์ อาริยะมงคลครับ ผลงานล่าสุดนะครับใน ซีเกมนี้ก็ทำให้คนเห็นถึงสายเลือดใหม่ของ นักวิ่งเยอะแยะหมดเลยนะครับโดยเฉพาะ ภูริพลบุญสอนน้องบิวนี่ก็เป็นอะไรที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มากเพราะว่าพอเรามาดูสถิติแล้วเนี่ยเด็กคนนี้สามารถที่จะก้าวไปถึงการเป็นนักวิ่งระยะสั้นระดับโลกคนก็เลยมาตั้งคำถามกันว่าที่ผ่านมาสมาคมกรีฑาเนี่ยสร้างนักกีฬาจากรุ่นสู่รุ่นยังไงเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผลงานนักกีฬามันก็จะมีแบบ drop ไปบ้างเราก็ยังคิดว่าน่าจะหาสายเลือดใหม่ค่อนข้างยาก <laughs> แต่ชุดหลังอะรูปร่างเด็กสูงใหญ่หมดเลยครับ ตรงนี้สมาคมวางแผนกันไว้กี่ปีจนถึงซีเกมแล้วก็ต่อไปถึงเนี่ยทัวร์นาเมนต์หลายทัวร์นาเมนต์หลังจากนี้
ครับขอบคุณครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วสมาคมไม่ได้อยู่นิ่ง เรามีเครือข่ายโค้ชทั่วประเทศทั้งหมด 600-700 คน ทั่วประเทศที่ทำงานกันอยู่
ครับ
ทุกคนอยู่ในกลุ่มไลน์ทั้งหมด ติดต่อกันตลอดจริงๆแล้วพื้นฐานตรงนี้เราเริ่มมา 30 กว่าปีที่แล้วกว่าจะมีวันนี้ได้ ไม่ใช่อยู่ๆจะเกิดขึ้นเองนะครับ แล้วก็กลุ่มโค้ชทั้งหลายเนี่ยก็จะมีการติดต่อกันตลอด แม้แต่นักกีฬาใครมีเด็กใหม่ๆดีขึ้นมาคนหนึ่งก็จะรายงานเข้ามาในกลุ่มละ
อ๋อครับ
ติดต่อกันตลอด ทางสมาคมเนี่ยโดยน้องชายคู่แฝดผมอะเล็กอะนะ
ครับ
เขาจะเป็นคนติดตามอะไรต่างๆผมเองก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ด้วยกันนะครับ
อ๋อครับ
เราจะรู้ความเคลื่อนไหวของ เด็กรุ่นใหม่ๆทั้งหมด ในประเทศไทยอันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชในส่วนภูมิภาค ในไลน์เนี่ยก็ใช้คำว่า CX
อ๋อครับ
โค้ชภูมิภาคทั้งหมดนะในกลุ่มนี้มีแต่ละภาคแต่ละภาคแต่ละกลุ่มนะรวมกัน 600-700 คน ที่ทำงานด้วยกัน
โอ้โห
เราต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ยโค้ชต่างจังหวัดเขามุ่งมั่นทุ่มเทแต่ว่าเทคนิคการฝึกซ้อมไปไม่ถึงในอดีตนะฮะ
อืมครับ
เราก็เริ่มมีการอบรมโค้ช ถ้าไม่มีโค้ชที่ดีได้นักกีฬาจะเก่งไม่ได้ แล้ว ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะเมื่อการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ที่ริโอเจเนโร
ครับ
ผมมีโอกาสดูวิ่งผลัด4 คูณ 100ชาย ญี่ปุ่นเขาที่2จำได้ไหม
ครับจำได้ครับ
จีนเขาที่5เวลาเข้าเส้นเสร็จเนี่ยนักกีฬาทั้งหมดทุกชาติเลยจะอยู่ตรงเส้นชัยเดินกัน เราสังเกตเอ๊ะทำไม นักวิ่งจีนกับญี่ปุ่นมันตัวสูงเท่าฝรั่งวะ
อ๋อ
อันนี้คือแนวคิดจุดประกายเลยว่าต่อไปนี้เราจะเอาตัวเล็กๆ มาเป็นทีมชาติมาโอกาสจะชนะต่างชาติยาก เก่งเล็กไม่เก่งใหญ่ครับ
อืม อ๋อจุดเปลี่ยนคือตรงนั้น
ตรงนั้นเลยอีก2 เดือนต่อมาผมไปแข่งกีฬารับรุ่งโอลิมปิกที่สุราษฎร์
ครับ
ผมส่งโค้ชไปนั่งอยู่ที่ 50-60 เมตรเลย สังเกตนะว่าใครก็ดีตัวสูงใหญ่นะเควนซี่ดี action ดี วิ่งมา 50-60 นะ ยังอยู่ในกลุ่มใช้ได้เลือกมาเลย
อ๋อไม่ต้องเข้าที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ต้อง
ไม่จำเป็นนะ เราเลือกเพราะคนเหล่านี้บางทีเขามีพรสวรรค์แต่เขาไม่รู้ตัวเองว่าเขามีพรสวรรค์เรื่องกีฬา
อุ้ยแต่อย่างนี้สมมตินะอันนี้จะถามในมุมคนที่เขาแข่งสมมติว่าเราไปดูเขาก็เห็นว่าเราไปดูเขาได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเขามาถามพี่ใหญ่กับพี่เล็กว่าอ้าวแล้วสถิติผมดีกว่าเวลาผมเข้าก่อนทำไมผมถึงไม่ได้คัดเลือกอ่ะ
ถ้ามาเล่นทีมชาติผมเปิดโอเพ่น ใครก็ได้แต่มาเข้าโครงการผมต้องเอาคนที่มีพรสวรรค์
อ๋อโอเคไอ้ตามสถิติเราดูอยู่แล้ว
ดูแต่เวลาคัดเลือกไปทีมชาติไปซีเกมอะไรเปิดนะฮะไม่ใช่ว่าตัวเล็กจะไม่เอา
ครับ
แต่สังเกตไหมว่า4 คูณ 100ทีมซีเกมเรามีตัวเล็กตัว
ครับ
ไม้หนึ่งอ่ะ
อ่า
ตัวเล็กนะฮะ มันต้องเป็นตัวเล็กพิเศษจริงๆอ่ะถึงมีโอกาสเข้ามาในกลุ่ม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วคือมันยังเปิดกว้างเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เรามาสร้างมันเป็นสิ่งที่เรามีไอเดียจาก
กว้างเหมือนเดิม ใช่ที่เราเห็นมา
ที่บราซิล
ใช่แล้วทุกวันนี้นักวิ่ง4 คูณ 100โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ไม่80กว่า
อืม
ถ้าเด็กอายุ17 18ก็ไม่78 46น้อยสุดพออายุถึง20มัน80กว่าทุกคน
เพราะว่ากล้ามเนื้อมันกำลังโตตอนนั้นพอดี
จากกำลังโตฮะสิ่งเหล่านี้เราได้โครงสร้างใหม่ๆ4 คูณ 100ชายทุกวันนี้ จะไม่80กว่าทั้งหมด ไม่ว่าสรอัดก็ไม่80กว่า
อืม ใช่ใช่วันนั้นผมเจอตัวพร้อมกับบิวแล้วก็โอ้โหสูสีกันเลย
ใบพานก็ไม่80กว่า
อืม
<laughs> ทุกคนนั้นไม่80กว่าหมดเราถึงบอกว่าวันนี้เราจะแข่งกับจีนกับญี่ปุ่นแล้ว
อืม
เดินมาถึงจุดหนึ่ง นะ เราจากไม่มีอะไรเราเดินถึงวันนี้ได้เนี่ย สิ่งสำคัญคือ เห็นอะไรมาต้องต่อยอดได้
ครับ
ต้องต่อยอดได้วันแรกๆที่ผมไปคัดเลือกที่ แข่งแล้วเอาคนมาเข้าโครงการเนี่ยโค้ชต่างจังหวัดในกลุ่มเขาว่าทำไมตัวเล็กไม่มีโอกาสเลยเหรอ บอกมีก็มาคัดเลือกตอนทีมชาติดิ
นั่นแหละคนที่บอกว่ามันต้องมีคำถามไง
มี
อ๋อเราก็ตอบเขาอย่างนั้นแหละ
ได้ แล้วเปิดกว้างครับคัดเลือกแต่จะลงทุนสร้างใครสักคนต้องเอาคนที่ใช่มาสร้าง
อ๋อ อืม
ไม่เงินถึงไม่เสียเปล่าจะสังเกตไหมว่า เด็กเยาวชนกลุ่มที่เราเอาไปแข่งที่ คาลีโคลอมเบีย เป็นเด็กอายุต่ำกว่า20ก็มี19กว่า18กว่า นะ มี17กว่าอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่จะร่วมทีมกับบิวได้ นะ
ครับ
ในเยาวชนโลกครั้งต่อไปในกลุ่มนี้ต้องมีสืบภายนะอย่างตัว200อ่ะ เด็กเยาวชนเนี่ย วิ่ง qualify เดี่ยว200เข้า semi-final ของโลก
ครับ
ไม่ธรรมดาเพราะว่าก่อนจะไปเขาเคยทำเวลาได้
อืม
21.0 แข่งในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
อืม
เด็กเหล่านี้สร้างได้ พรสวรรค์ใช่ แล้วเราไปส่งไปแข่งระดับสูงๆเนี่ยไปเครื่องชี้วัดว่า ภาวะ พลังจิตเขาสูงพอที่จะเดินเดี่ยวได้ไหมอะไรไหม
อา นั่นน่ะสิ
สำคัญมาก
ครับ
นะฮะเราบอกว่าอนาคตของเราเนี่ย คู่แข่งเราไม่มีใครที่ไหนหรอก ยกเว้นอาหรับที่ไปซื้อตัวเข้ามานะ ก็มีจีนญี่ปุ่นแข่งกับเรา
อืม
แต่ต้องถามหันกลับมาว่า รัฐบาลพร้อมไหม การกีฬาพร้อมไหมกองทุนพัฒนากีฬาชาติพร้อมไหมที่จะดูแลเรื่องเหล่านี้ มีอีกทางหนึ่งที่ดูแล ได้คือกีฬาไหนที่เขาเดินไประดับโลกได้เนี่ย รัฐบาลใจถึงไหม เคยทำมาก่อนแล้วอะ รัฐวิสาหกิจเข้ามาอุดหนุนสมาคมกีฬาทั้งหลายอันนี้ได้ประโยชน์มาก
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็น ปัจจัยที่สมาคมเนี่ยคิดเรื่องพัฒนาอย่างเดียวไม่ต้องมาปวดหัวกับหากองทุนเข้ามา
อืมครับ
อันนี้คือเราพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ทุกวันนี้สมาคมกรีฑาก็ไม่มีสปอนเซอร์หลักเลยถ้ารัฐบาลอยากจะให้เราเดินไปสู่โลกเนี่ยโอลิมปิกเนี่ย อยากเห็นนักกีฬาไทยเข้า final โอลิมปิกไหม ยืนแป้นโอลิมปิกไหม เราเชื่อว่านักกีฬาไทยมีศักยภาพไปถึงตรงนั้นได้ไปถึงจุดนั้นได้ แล้วท่านพร้อมไปกับเราหรือเปล่า เราพร้อมแล้วอะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้
นึกถึงบิว ภูริพลบุญสอนนะครับก็อยากให้พี่ใหญ่เป็นตัวแทนของสมาคมแล้วก็เป็นตัวแทนของ คุณแม่น้องด้วยตัวของน้องเองเนี้ยเราไปเจอน้องได้ยังไงแล้วทำไมถึงแบบคิดว่า คนเนี้ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาระดับโลกครับ
จริงๆแล้วบิวเนี่ยก็อยู่ใน ลายที่ต้อง วันหนึ่งวันใดก็ต้องเข้ามาอยู่กับสมาคมนะในแนวทางเพราะว่าก็ติดตามผลแข่งขัน ไม่ว่าเขาเคยแข่งในกรมพละศึกษาแข่งในรุ่งโอลิมปิกอะไรเงี้ยเห็นตามมานะฮะ ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนัก นะที่ปากน้ำด้วย
ครับ
โค้ชวัฒนา ซึ่งเป็นคนดูแลในช่วงนั้นอยู่ ก็ติดต่อกับเล็กวัฒนาคือเป็นโค้ชคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์ บอกจะส่งน้องบิวเข้าสมาคมแล้วซ้อมที่นี่หนีโควิดด้วยอะไรด้วย
อ๋อ ครับ
เป็นจังหวะเนี่ยที่เข้ามาแล้วเนี่ยซ้อมอยู่กับเราเนี่ย เวลามันเดินทางถูกต้องอะไรต้องมากลุ่มมีซ้อมกับรุ่นพี่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็พัฒนาเร็ววันที่เข้ามาประมาณวิ่ง 10.8 ช่วงนั้นก็ไปแข่งที่ไหนเวลาจะลงมาเรื่อยๆเราต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ดีมากๆด้วยธรรมชาติเลยนะ
อืม
เราต้องบอกว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าสูง แต่อายุน้อยมาก การจะเดินไปข้างหน้าต้องระมัดระวัง ในเรื่องเกณฑ์อายุพัฒนาตามเกณฑ์ต่างๆนะหลังจากที่ไปแข่งขันที่ ศรีสะเกษทำเวลาดีแล้วกลับมาแล้วก็ส่งไปแข่งขันที่ต่างๆคือต่อจากศรีสะเกษคือซีเกม100 เมตรเรารู้ว่าลมมันลบตั้ง 3.3 อ่ะ ถึงเวลามา 14 เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรหรอกเรารู้มีข้อมูลเนี่ยเราเทียบได้นะฮะ200
อืม ครับ
ก็ทำเวลาได้ดี ทำลายทั้งรอบคัดเลือกรอบชิงลงมาทุกครั้งนะครับหลังจากซีเกมแล้วก็พยายามหารายการแข่งขันที่ จะ qualify เป็นโลกให้ได้ไปเกาหลี400ก็ลงมานิดนึง นะฮะไม่ได้วิ่งเดียววิ่งผลัดอย่างเดียว จากนั้นมาก็ส่งไปที่คาซัก วันแรกเนี่ยจะมีพวก100 เมตรอะไรเงี้ย เราก็ยังไม่ให้ลง นะฮะ เราก็ให้เฉพาะตัวสำรองลง นะตัวจริงก็ยังไม่ให้ลงเพราะมุ่งมั่นที่จะ4 คูณ 100ทำเวลา แต่ทำเวลาที่คาซัก4 คูณ 100ไม่ดีเท่าไหร่แต่วันรุ่งขึ้นมี200ให้ลงก็ไปทำเวลาที่เซอร์ไพรส์
ครับ
เป็นเวลาที่ qualify ไปแข่ง กีฬาโลกในวันนั้น ผมก็อยู่ที่นั่นเล็กก็อยู่ที่นั่น ก็หารือกันภายในทราบอยู่แล้วว่า เราไม่ให้ไปแข่ง ออเรกอน เพราะว่าออเรกอนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคนอายุ20กว่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ย แก่พรรษากันแล้วทุกคน ระดับโลก เราไม่ต้องให้ เด็กของเราที่อายุ16เนี่ยเป็นบันได
อืมไปโดนเขาฉีก
ให้คนอื่นตายไม่ดี
อืม
นะฮะมันอันตรายเพราะเขาเคยวิ่ง200เนี่ยที่ qualify เนี่ย วิ่ง 20.19 เงี้ยนะ ถ้าไปแข่งกับคนเก่งๆวิ่ง19กว่าหลายๆคนในฮิตเนี่ยก็จะตกไป20 จุด ปลายๆนู่นเนี่ย 20.7 .8 .9 เนี่ย ทางจิตวิทยาที่เสียหาย
อ๋อครับ
ไม่มีความจำเป็น เขาควรไปแข่งกับเกณฑ์อายุที่ต่ำลงมาคือ U20 ที่คาลีเนี่ยอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เราอะยกเลิกไม่ไปแจ้งกีฬาโลกเรา
อืมครับ
cancel รายการนั้น
ทั้งที่สถิติเราได้
ได้แต่ไม่ไปเราต้องมองว่าเด็กเราเนี่ยยังอยู่บันไดขั้นต้นๆ
ครับ
ต้องการเวลาให้เขาดันขึ้นไปนะ
คือแค่สถิติมันได้แต่ว่าหมายความว่าจะนิ่งนิ่งทุกครั้งที่ไปเจอกับอะไรที่มันยาก
ถ้ามันยากเนี่ยมันกดดันครับ
ครับ
นะ ก็ไปแข่งที่นั่นก็อย่างที่ทราบว่าผลออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีซื้อไพ่ให้กับโลก ขณะกีฬาโลกเขียนเลยว่าคนนี้คืออนาคตของกีฬาโลก ถ้าในเอเชียเรามองแล้วคู่แข่งของบิวก็มีญี่ปุ่นคนหนึ่ง มาเลคนหนึ่ง แต่ในวันลง semi-final มาเจอกันแล้วเนี่ยรู้เลยว่า caliber นะ วัดกันด้วย caliber แล้วของเราเหนือกว่าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากลุ่มนี้โตไปด้วยกันเนี่ย เราจะได้ประโยชน์ในการนั่นแต่อย่าลืมว่าบิวอายุน้อยกว่านะ
ครับ
กลุ่มนั้น มาแก่กับบิว2 ปีอย่างน้อยทุกคน ถึง3 ปีเพราะฉะนั้นโตๆขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำไมเราต้องตระเวนแข่งขันอย่างเดือนหน้าเนี่ย มีเอเชียนยูธอายุต่ำกว่า18ต้องไปแข่ง
อืม
มันไม่เคี่ยวมาก
ครับ
การไปแข่งไม่เคี่ยวมากตัวเองก็ไม่มีแรงกดดัน
อา
มันสามารถสำรวจ จุดอ่อนข้อบกพร่องตัวเองได้ อะไรคือจุดอ่อนตัวเองมันสามารถนำไปสู่แก้ไขได้ดีกว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งคือโดยจิตวิทยาแล้วเนี่ย เป็นการปรับคนอายุเกณฑ์สูงกว่าเราเล็กน้อยเนี่ยให้เราในเอเชียก่อน พอกลุ่มนี้ขึ้นไปสูงเกิน20 ปีแล้วเนี่ย เจอหน้าเขาไม่อยากวิ่งกับเราหรอก เรื่องจิตวิทยา
อืมครับ
ในอนาคตเนี่ยระดับเอเชียนเกมเราไม่ได้ห่วง บิวควรจะไปสู่ระดับโลก
ครับ
นะฮะอันนี้เราก็ยืนยันว่าไปถึงแน่ อย่างประชาชนตั้งความหวังว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะต่ำกว่า10 ใจเย็นครับวันรอคอยไม่นานหรอกรอเกณฑ์อายุก็ดี
อืม
พัฒนาไปเกณฑ์อายุกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันจะได้เองโดย ตัวมันเองฮะตามเกณฑ์อายุแล้วก็เทคนิคแล้วก็เกมการประสบการณ์แข่งขันณวันนี้ต้องการคือส่งไปแข่งขัน
หนึ่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าหนึ่งประเภทกีฬานะครับที่เรา ดูกันแล้วคือเราสนุกก็คือ4คูณ100บางทีคนทั่วไปก็คือ ไม่ต้องรู้หรอกว่าเทคนิคมันเป็นยังไง แต่ว่ามันสนุกเพราะว่าเราเนี่ยมีวิธีการซึ่งเหมือนกับพี่เล็กพี่ใหญ่ก็ชอบให้สัมภาษณ์ว่าคือเรามีเทคนิคในการรับส่งไม้ที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ว่าณวันนี้
ครับ
คืออันนั้นก็ยังคงอยู่แต่ว่าสิ่งสำคัญคือพอเราปรับนักกีฬามาแล้วเนี่ย
ครับ
ผลงานในระดับเอาแค่เอเชียนเกมก่อนระดับเอเชียก่อน มันจะถือว่าเป็นเต้ยเอเชียได้ไหมหลังจากนี้ครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันแบบค่อนข้าง drop ลงไป
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ติดตามอยู่นะฮะเราต้องยอมรับนะว่าทีมวิ่งผลัดนั้นคือทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กในเรื่องสำคัญ เราจะเห็นว่า เราเคยชนะเอเชียเกม3สมัยติดต่อกันผู้ชาย
ครับ
1970 1974 1978นะฮะ3ครั้งติดต่อกันเลย นะและโดยเฉพาะ1978เนี่ยมันเป็นรอยต่อ ครั้งแรกเราสร้างทีมหญิงขึ้นมา เริ่มจากกัน1976สร้างมา3ปีก็ไปเอาเหรียญทองเอเชียเกมเป็น new record ด้วยนะสถิติของเอเชียด้วย จากนั้นก็หายไป พอสมควร เราต้องยอมรับนะว่า มันเป็นช่วงขัดตอนในการหานักกีฬา เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีระบบหาโค้ช ทั้งประเทศมาทำงานด้วยกัน
ครับ
เรามานับหนึ่งเมื่อ 1990 เป็นจุดเริ่มต้นนะที่เรา ไปเชื่อมกับกรมสามัญศึกษา แต่การเชื่อมตรงนี้เป็นจุดนับหนึ่ง มาถึง8ปีก็ยังไม่ได้เหรียญทอง เห็นภาพไหมแต่มีเด็ก
ใช่
เต็มละพื้นฐานเราเกาะกลุ่มโค้ชต่างจังหวัดได้แล้ว แต่ต้องให้มีเวลาในการสร้าง เรามาได้เหรียญทองเมื่อปี ปูซาน 2002 สังเกตดูว่าเมื่อ 2001 เนี่ยเราฟื้นแล้ว กีฬาซีเกมที่กัวลาลัมเปอร์ ปี 2001 ปีนั้น
ครับ
นะ เราได้เหรียญทอง ถึง 22 เหรียญ คือครึ่งหนึ่งของซีเกมอ่ะ
ครับ
เราได้ 22 เหรียญทองในปีนั้น นะ พอมาปี 2002 นะ ปูซานเอเชียนเกม เราก็กลับมาเอาเหรียญทอง4คูณ100ชาย ทั้งที่100 เมตรเราไม่ได้เข้า final นะ
นั่นน่ะสิ
200 ก็ไม่มีนักกีฬาเข้า final นะ ที่เราได้เหรียญทองทุกชาติในเอเชียเดินมาถามเลยเฮ้ย you ทำได้ไง เดี่ยว you ไม่มีตัวเด่นเลยอะ
อืม นั่นน่ะสิ
แต่4คูณ100 you ทำอะไรสถิติเอเชียนเกมได้ไง ทีมเวิร์คครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามี เป็น culture เราฝึกจนกระทั่งเป็น อยู่ในเหมือนวัฒนธรรมอะถ้า4คูณ100ต้องทีมไทย พอไปแข่งอีก4ปีต่อมาไปแข่งโดฮา เห็นไหม4 คูณ 100ชายก็เหรียญทองอีกครั้งที่2ปีนั้นจริงๆอ่ะ4 คูณ 100หญิงเนี่ยเต็งกว่า4 คูณ 100ชาย
ครับ
แต่ไปรับไม้พลาด
ใช่
เพราะว่าเราเป็นแชมป์เยาวชนไอ้แชมป์เอเชียมาแล้ว 2-3 สมัย ปีนั้นน่ะมันหวังมากเกินไปผู้หญิง ออกไม้รับไม้พลาดนิดเดียว
อืม เกรงอ่ะ
ก็ไปเลยฮะอันนี้เป็นสิ่งเกิดขึ้นต่อมาอีก4 ปี ปี 2010 กวางเจา ตัวเริ่มขาดผู้ชายตัวไม่ครบ
อืม
แต่ผู้หญิงเราก็เหรียญทองแทน นะกลับมา จากนั้นเราก็หายไป เราต้องยอมรับนะว่า
ใช่
เหมือนวงรอบการพัฒนาเนี่ย บางจุดเนี่ย ขุดในบ่อเพชรพลอยแล้วมันไม่มีเพชรน้ำดี ไม่มี นะขัดตอน แต่ว่าเราวันนี้เรากลับมาแล้ว ในเมื่อเรามี เด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษแล้วในกลุ่มขึ้นมาทั้งกลุ่มเงี้ยนะ
อืม
ถ้าเราทำตรงนี้ได้ ในไม่ช้า เราก็จะสามารถพัฒนาไปสู่แนวหน้า ของโลกได้สู้ นานาชาติได้ ถ้าเราเป็นแนวหน้าในเอเชียสู้จีนญี่ปุ่นได้เราก็อยู่ในระดับโลกได้ นะฮะเราเชื่อมั่นนะว่า ทีมกีฬาไทยทำได้